โอ้ย ไปกินกาแฟ โอ้ มันเป็นอย่างมาอยู่ในตู้เย็นนี่มันแบบจิตอยู่ลูก ไป เออ ยายปิดตู้เย็นแน่ เปิดประตูอยู่ลูก ตู้เย็นจะตู้นิ่งตู้นิ่งนะเนี่ย เออ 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 เนี่ยไหนอ่ะ เออ
โอ้มันเป็นตู้เย็นนะมันเป็นห้องแอร์
มันเป็นตู้เย็นลูกมันปัจจัยอัน แอร์ลูก ไป มันไม่ใช่ตู้แอร์ลูกมันเป็นตู้เย็น เออมันปิดเสร็จละ
เงียว
<laughs>
ไข่ใส่
ทำดีๆ
นมใส่ไม่โอเค
ทำให้หายงอนหน่อยทำให้หน้าหายงอนหน่อย
เอาตีใส่ไข่ไข่ใส่นมนม ไม่เอา
เอาให้จบเพลง
ไข่ใส่นมนมอย่างเดียวนมอย่างเดียวใส่ไข่อย่างเดียวใส่ไข่อย่างเดียวใส่นมส่วนไข่ใส่ฟองพร้อมกัน แล้ว
พูดด้วย
นะ
พูดด้วย
ขอโทษ
ทีหลังจะทำอีกไหม
หมอบอกไม่เอาแล้ว
<laughs> ขอโทษใคร
ขอโทษค่ะแล้วก็ฝัน
ขวัญไหน
ขอโทษ
ขวัญสวยไหม
เต้นสวยๆสวยๆแล้ว
ทีหลังจะทำอีกไหม
ไม่ทำแล้วค่ะ
พูด
โธ่
ไปไหนมา
โน่นนี่นี่นี่
จะไปไหนไม่บอกเขาอ่ะ
ขอโทษนี่นี่มาดูนี่ก่อน
ไม่ต้องมาพูด
มาดูนี่ก่อนนะ
เนี่ยก็มาประจบอีกอย่างฟ้า
เนี่ยดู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 นั่งดูก่อนนั่งดูก่อนนะนี่เขาไปถ่ายท่อมาโธ่
เขาบอกว่าอะไร
เขาไปถ่ายท่อมา
เขาเคยบอกว่าอะไร
ไปไหนให้บอกแต่ว่าเขารู้แล้วตู่ทำงานเขากลัวตู่ไม่ว่าง
อ๋อ แล้วทำไม แล้วทำไมตู่ต้องไปไปบอกเขาข้อสุดท้ายแหละเนี่ยจะมันใส่ว่าจะจะใช่แล้วนะ
โอ้นะเนี่ยเขาไปถ่ายมาเขานั่งร้อนมากเลยเขาเลยไม่เอาตูดไปไงมันร้อน
อย่ามาหาอ้อน
เขาไปใส่กับเพื่อนแต่เขาก็รีบมาเนี่ยเขามาหาตูดช้าสิบนาทีเองนะ
ไม่ต้องมาพูด ไม่ต้องมาพูด ไม่ต้องมาไม่ต้องมาอ้อนหรอก
สวยไหม สวยเปล่าสวยเปล่า
ไม่สวย ไม่ต้องมาอ้อนหรอก
ขอโทษ
ทำผิด
เขาขอโทษ
บอกกี่รอบแล้วว่าไปไหนให้บอก
โทรศัพท์เขาไม่มีตังค์ยังไม่เติมตังค์เลยปาเซเว่นไปเติมตังค์
บอกไปไหนว่าบอกว่าอะไร บอกว่าอะไร
เขาเสียใจ
ไม่ต้องมาสำออย
เขาเสียใจมากเลย
ไม่ต้องมาสำออยเลยตู่ตั้งใจไม่บอกเขาใช่ป่ะ
เขาไม่ได้ตั้งใจเขาจะแค่เซอร์ไพรส์
แหมไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์
เขาขอโทษ
ลอกฟิล์มก็กี่รอบแล้วป๊า
โอ้ย ขอโทษครับ
ลอกฟิล์มก็กี่รอบแล้ว
ท่อ ท่อสวยไหม
ไม่ต้องมาพูด
โด
เจ้าประจบสิเนี่ย แล้วพอรู้ตัวเองทำผิดก็ใส่เสื้อที่ซื้อมาให้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูพักสวยไหมดูดิมองไปดิ
แหม อีหมาเอ้ย ไม่ต้องมาเลย แล้วก็พูดเรื่องท่ออีกสามวันสิเนี่ย
ตูดสวยจังเลย
ไม่ต้องมาพูด
ขอโทษ
ไปไหนก็ไม่เคยจะบอก
ไปเดี๋ยวพาไปซื้อหนม
ต้องให้รู้อย่างเงี้ยแล้วเอาขนมมาล่อ คิดว่าจะไปไหม
เขาร้าน ไป
คิดว่าเขาเห็นแกกินเหรอ
ใช่
เออรู้เด็
เฮ้ยนั่นใช่เน็ตไอดอลปะวะ
นี่ใช่น้องพลอยเน็ตไอดอลปะครับ
ชีฮา ว้าว
แม่งหนวดเขียวกูอีก
Study so so hard.
ชอบเหรอ มันคืออย่างแต่งหน้าจาน
คือส้ม แม่ละ แม่ตะวันดูแต่อันนั้นสีส้ม
เฮ้ย clip อะไรวะเนี่ย แม่งเด็ดว่ะ
ไอ้ไร
พรุ่งนี้ทำงานไม่ใช่ยังไงมึงอ่ะยังได้ยินเสียงดู clip โป๊อยู่เลย เล่นแต่เกมอยู่นี่แหละ เดี๋ยวมึง กูว่าแล้ว มึงยังไม่นอนใช่ไหมกูบอกให้นอนพรุ่งนี้ทำ
โอ้ยนอนแล้วนอนแล้วโอ้ยนอนแล้วนอนแล้ว
ไอ้ห่าเดี๋ยวมึง
ฮะ ทำอะไร
เอาตูด
นี่เป็นวันเกิดแม่เหรอ เราโตแล้วเราต้องดูแลแม่เลี้ยงแม่ให้เหมือนกับที่แม่เลี้ยงดูเรามา
ตาจะไหล
น้ำตาจะไหล
Happy birthday to you
มานอนตักนะเราต้องทำให้เหมือนที่แม่ทำให้เรามาเหมือนตอนเด็ก
ป้อนปลาอุตส่าห์ซื้อปลามา
ๆอย่าลืมนะครับดูแลแม่ให้เหมือนที่แม่ ดูแลเรามาตอนเด็กๆครับครับผม
ยัง น้องเอกนะเรื่องอ่ะ
ดูดูดู ไม่ร้องนะไม่ร้องอ่ะเร็ว
การโต้จัดการ
ๆอ้าว
โซ่
อ้าวเร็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 ว เฮ้ยเข้ามาใกล้ๆ
นะ
อ้าวอ้าว
น่าเกลียดว่ะ
เร็วเร็ว
อย่ามา
อ้าวเร็ว
ก็น่าเกลียดก็อย่าทำ
เลยกูก๊อฟพานก
กูเก่งเก้าแล้ว
กูอาร์ตปากดำลูกเจ้าตาก
กูเอพระประแดง กูป้อวัดยาง กูตูนอะไร
กูจ่าเลียบของเจ้า
กูปากเขียวโรคจิต
กูเว้ยบอยจับประดับเงี้ยวงา
กูแจ็คสเปโร่
กูกัส กูหัวเสือ กูเจกัส
อาสายบึ้มบึ้ม
กูนูจะลายสายย่อ กูเอ็กไก่สด กูบาลายนครปฐม
กูปอลามินทา กูยอดพระยอดบ้าลาดพร้าว
กูหนึ่งลาดพร้าว
กูท็อปปอหางยาว กูนักเก็ตคนเร็ว
กูกกองขุนเสยบางเซอร์
กูจันต้น
กูนัดมหาวง
หนูเก่งลายพรางอ่ะ
ได้เลยพี่ได้เลยได้เลย มีอะไรตัวเลย หน้าลายเงี้ยเลย โอ้โหลายเต็มตัวเลย
พ่อมารับเร็วๆนะ ไปเข้าห้องไปเร็วๆน้องนิวคนเก่ง หนูก็เข้าห้องเพื่อนหนูเต็มไปหมดเลยเนี่ยน่ารักจ้ะ เออเพื่อนมาเยอะเลยลูกเอ้ยร้องทำไมล่ะเนอะเนอะเนอะกอไก่ขอไข่เต็มเลย ไม่ร้องหรอกไม่ร้องหรอก
หนูจะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกแกล้งร้องไห้อะดิใช่เปล่า
ไม่ได้แกล้งร้องไห้
แกล้งร้องไห้เดี๋ยวพอตกตกบ่ายๆแล้วก็ไอ้นี่เห็นไหมน่ารักเพื่อนน่ารักเพื่อนชวนน้องนิวไปเล่นไปลูกปะ เพื่อนน่ารักจะตาย